สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาทัวร์ภายในรถกันนะคะว่า เป็นยังไงบ้าง เป็นแบบไหนภายในรถเขามีอะไรบ้างนะคะทุกคน ซึ่งตั้งแต่เราซื้อรถมานะคะ เราก็ยังไม่ได้ทำคลิปวิดีโอรีวิวภายในรถเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดคลิปแล้วก็จะพาทุกคนมาทัวร์ภายในรถภายในห้องโดยสารของ Ativ รุ่น Smart กันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูตรง แผงประตูคนขับกันนะคะ ตุ่มนี้นะคะก็จะเป็นตุ่มสำหรับ ปรับกระจกนะคะ ซ้ายขวาค่ะ left side right ขวานะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวปรับทิศทางนะคะทุกคน แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเปิดปิดกระจกนะคะ ให้กางออกแล้วก็หุบเข้านะคะ ตัวนี้เนาะ ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นปลดล็อกรถแล้วก็ล็อกรถนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นที่ล็อกประตู เอ้ยที่ <laughs> หน้าต่างกระจกนะคะ ทุกคน กระจกหน้าต่างเนาะเราพูดผิดไปละอ่ะโอเค ที่กระจกหน้าต่างนะคะ ตรงนี้ โอเคเราก็จะมีช่องมาให้ตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีที่ใส่แก้วน้ำ มาให้ประมาณนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ใส่แก้วค่ะทุกคนนี่ ใส่แก้วน้ำนะคะ พอเราไม่ใช้เราก็ดันกลับเข้าไปเนาะ แล้วก็ตุ่มอันนี้ก็คือจะเป็นน่าจะเป็นเตือนก่อนกันชนนะคะ แล้วก็ลื่นไถลเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นน่าจะเป็น idling stop นะคะทุกคน ทุกครั้งที่เราขับรถเราก็จะปิดน้องเนาะ มาเป็นในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็คือจะเป็นตัวนี้เนาะ control ซ้ายขวา มีทิป มีไว้เสียงด้วยนะคะทุกคน เนี่ยเราก็จะควบคุมได้ประมาณนี้เลย มีโหมด มีรับสายโทรศัพท์ มีโหมด drive ด้วยนะคะทุกคน ประมาณนี้เนาะ นี่ก็จะเป็น หน้าปัดเรือนไมล์นะคะทุกคน ถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วย ตัวนี้ก็คือจะเป็นหน้าจอมัลติมีเดียต่างๆนะคะ ก็ลงมาด้านล่างค่ะ ด้านล่างก็คือตรงนี้เนาะ จะเป็นเปิดปิดแอร์นะคะ Cool Max นะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นเพิ่มความเย็นลดความเย็นนะคะ แล้วตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวปรับ อาอากาศภายในนะคะทุกคน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโหมดเนาะ โหมดเนี่ยสามารถกดแล้วก็แบบเป่าได้ว่าจะให้ลมเป่าด้านไหนบ้างนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือน่าจะเป็นไล่ฝ้าหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นพัดลมนะคะ ทุกคนสามารถปิดทุกอย่างตรงนี้เลย แล้วก็เร่งพัดลม เบาพัดลม เร่งกับเบานะคะ ตรงนี้ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นช่องใส่ของกระจุกกระจิกได้ แล้วก็จะมีที่เสียบสายต่างๆมาให้นะคะ ตัวนี้เป็นคันเกียร์ค่ะทุกคน คอนโซลตรงนี้นะคะก็จะเป็นบุหนังนะคะทุกคน บุหนังจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ คอนโซลตรงนี้เนาะก็จะเป็นบุหนังเหมือนกันนะคะทุกคนตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่พักแขนคนขับ แล้วก็เปิดมาด้านในก็จะมีช่องให้ใส่ของกระจุกกระจิกได้นะคะทุกคน ก็จะเป็นบุหนังยาวมาจนถึงด้านฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นผู้โดยสารด้านหน้านะคะทุกคน ด้านหน้าเราดูไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปนั่งข้างหลังแล้วก็ไปดูข้างหลังกันนะคะ อันนี้เราก็มานั่งด้านหลังแล้วนะคะ ส่วนผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำตรงนี้มาให้ แล้วก็มีที่วางใส่ของกระจุกกระจิกตรงนี้มาด้วย แล้วก็ด้านล่างนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็มีมาให้นิดนึง โอเค ส่วนเบาะนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะทุกคน แล้วก็ที่นั่งตรงกลางก็สามารถยกที่พักศีรษะที่พิงศีรษะตัวนี้ขึ้นมาได้ด้วยนะคะทุกคน อยากจะบอกว่าค่อนข้างกว้างเลยตรงนี้นะคะ แล้วก็อันเนี้ยทุกคนเราเป็นคนซื้อมาใส่น้องเสริมเองนะคะ เพราะว่าเวลาเราผู้โดยสารเรานั่งข้างหลังหรือเราบรรทุกคนที่นั่งข้างหลังไปด้วยเนี่ยเราก็จะสามารถแขวนของกระโปรงกระเป๋าอะไรอย่างนี้ได้นะคะ เราก็ซื้อมาใส่สองอันเลยนะคะทุกคน โอเคนะ แล้วก็ในส่วนของกระจกนะคะสำหรับด้านผู้ขับขี่เนาะก็จะมีกระจกให้ มากค่ะทุกคน อันนี้เราก็จะพาทุกคนไปทัวร์รอบๆภายในห้องโดยสารประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดตรงไหนผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน แล้วก็พูดตามความเข้าใจเรานะคะ อาจจะไม่ใช่แบบว่าทางการขนาดนั้นนะคะทุกคน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย